ทหารฝึกรบพิเศษประตูผาออกลาดตระเวนเกิดพลาดโดนระเบิดได้รับบาดเจ็บจำนวนสามนายคาดเป็นกับดักที่คนร้ายวางไว้ เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทหารโดนระเบิดภายในหมู่บ้านห้วยวาดตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มซึ่งเป็นเขตติดต่อกับอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางทำให้มีทหารได้รับบาดเจ็บจำนวนสามนายทราบชื่อคือจ่าสิบเอกธเนศทินะสิบเอกพีรศักดิ์อารีรักษ์และสิบเอกเนติวิทย์อุตราชหลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยวังเหนือและเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุ่งพึ่งได้นำกำลังเข้ารับตัวผู้บาดเจ็บและส่งต่อให้ทางโรงพยาบาลแจ้ห่มอย่างเร่งด่วนจากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารได้ประสานขอเฮลิคอปเตอร์จากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านำตัวผู้บาดเจ็บมาส่งลงที่สนามเฮลิคอปเตอร์พิทยุทธยันยงค่ายสุรศักดิ์มนตรีอำเภอเมืองลำปางจำนวนสองนายคือสิบเอกพีรศักดิ์อารีรักษ์ซึ่งมีอาการหนักสุดไม่รู้สึกตัวตามร่างกายถูกสะเก็ดระเบิดมีบาดแผลหลายแห่งและจ่าสิบเอกธเนศทินะยังรู้สึกตัวดีขณะที่เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายได้ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ส่วนสิบเอกเนติวิทย์อุตราชเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลแจ้ห่มได้นำส่งโรงพยาบาลลำปางไปก่อนหน้านี้ทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุกำลังเจ้าหน้าที่ทหารฝึกรบพิเศษประตูผาได้ออกเดินลาดตระเวนเพื่อดูแลความสงบตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และตรวจหาหลักฐานวัตถุพยานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติมหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดยาบ้าอาวุธปืนเครื่องกระสุนและระเบิดได้จำนวนหนึ่ง ขณะที่เจ้าหน้าที่เดินลาดตระเวนมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุได้เกิดระเบิดขึ้นเป็นเหตุให้นายทหารทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายได้วางระเบิดแบบแสวงเครื่องเอาไว้โดยวางขนานกับพื้นดินและใช้ลวดมัดติดกับสลักระเบิด ขึงเอาไว้ในระดับเท้าจึงเชื่อว่าคนร้ายทราบว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาเดินลาดตระเวนในพื้นที่จึงได้วางกับดักไว้ หลังเกิดเหตุได้แจ้งขอกำลังเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจจึงระดมกำลังเข้าในพื้นที่เพื่อนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสามนายออกมาโดยการยิงเปิดทางทุกระยะเนื่องจากไม่ทราบว่าจะมีกลุ่มคนร้ายซุกซ่อนอยู่ในบริเวณดังกล่าวหรือไม่จนกระทั่งช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลได้
ยิงเคลียร์พื้นที่มันได้
ขณะนี้ทั้งสามนายเข้ารักษาตัวที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลลำปาง เบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้ว ส่วนสาเหตุจะได้ทำการสอบสวนเจ้าหน้าที่ทหารทั้งสามนายอีกครั้ง ภูสนิสาสัญรักษกุลทีมข่าวเกือกม้าลำปางรายงาน
ใจเย็น ใจเย็น